หลักการและเหตุผลของการทำโครงงานนี้
ในปัจจุบันสังคมของเรามีการแข่งขันที่สูงขึ้น ทั้งสภาพเศรษฐกิจสังคม รวมถึงเรื่องการศึกษา ทำให้นิสิตเกิดความเครียดและความวิตกกังวล ไม่มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆ ทั้งด้านการเรียนและการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงความไม่มั่นใจในตัวเอง
จากปัญหาดังกล่าว พวกเราจึงได้คิดโครงงานสายใยแห่งกำลังใจ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจ ส่งเสริมความมั่นใจ โดยการจัดทำเป็นโปสเตอร์ให้กำลังใจ ซึ่งติดไว้บริเวณหน้าห้องเรียนของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ ตึก 3 ชั้น 3
วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน 1. เพื่อส่งเสริมให้นิสิตมีความมั่นใจในตัวเอง และสร้างสภาพแวดล้อมภายในรั้วมหาวิทยาลัย ด้านการสนับสนุนและให้กำลังใจ 2. เพื่อทำให้คนที่ได้อ่านมีกำลังใจ และสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข
ขั้นตอนการดำเนินงาน ออกแบบโปสเตอร์ให้กำลังใจ เมื่อได้แล้วปริ้นแล้วนำมาเคลือบ จากนั้นตัดตามความเหมาะสม เสร็จแล้วนำโปสเตอร์มาแปะที่ประตูห้อง
ต่อไปนะคะจะเป็นการสัมภาษณ์ความรู้สึกเมื่อได้อ่านป้าย
ขอโทษนะคะ พอดีว่าเห็นพี่อ่านป้ายนี้อยู่อะค่ะ ขอสอบถามหน่อยค่ะว่าพี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อชมพู่ค่ะ
อยู่สาขาอะไร
อยู่เกษตรศิลป์และศึกษา
เมื่อพี่อ่านเมื่อกี้พี่อ่านป้ายนี้เสร็จแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้าง
พี่รู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากเลยค่ะ เพราะว่าป้ายนี้ทำให้พี่มีกำลังใจมากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อไฮ
เรียนสาขาอะไรคะ
สาขาคณิตศาสตร์
เมื่อกี้หนูเห็นพี่ได้อ่านป้ายนี้ค่ะ พี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าป้ายเนี้ยทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เชื่อว่าเราสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้และก้าวผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมดค่ะ
มาจากสาขาอะไรครับ
มาจากสาขาวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ่านป้ายนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ป้ายนี้เหรอคะอ่านแล้วรู้สึกมีกำลังใจค่ะ รู้สึกว่าบางอย่างที่กำลังจะทำเนี่ยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุธาสินี บนพื้นค่ะ
เรียนสาขาอะไรคะ
เรียนสาขา วิทยาศาสตร์ศึกษาค่ะ
เวลาพี่เห็นป้ายเนี้ยค่ะพี่รู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนเป็นข้อความให้กำลังใจค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จากแบบประเมินความพึงพอใจ มีผู้เข้ามาทำแบบประเมินนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้นจำนวน 75 คน และได้ผลสรุปออกมาดังนี้ 1. ระดับความพึงพอใจของการได้รับแรงบันดาลใจจากการอ่านข้อความ คือ ระดับมากที่สุด 2. ระดับความพึงพอใจหลังจากอ่านข้อความรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น คือ ระดับมากที่สุด 3. ระดับความพึงพอใจของการมีพลังบวกในการใช้ชีวิตเมื่ออ่านข้อความ คือ ระดับมากที่สุด 4. ระดับความพึงพอใจของข้อความที่สามารถสร้างกำลังใจเมื่อเกิดปัญหา คือ ระดับมากที่สุด และ 5. ระดับความพึงพอใจของการรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้อ่านข้อความนี้ คือ ระดับมากที่สุด